ฮัลโหล กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักค่ะ ตอนนี้ เอ่อ อย่างที่เห็นนะคะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เรียกว่าเป็นเกมที่ยากอีกเกมหนึ่งนะคะ เพราะว่า การทำเกี๊ยวซ่าให้ถูกใจ ตาลุงคนนี้นี่มันช่างยากยิ่งนัก โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เอ่อ เราจะใส่ส่วนผสมของเกี๊ยวซ่ากันนะคะ เนี่ยค่ะ สามารถกดเลือกได้ตามใจชอบเลย ขอเป็นเนื้อกับชีส อันนี้พริกเหรอ พริกก็ดีนะ เออ อันนี้อะไรไม่เอาไม่ใส่ ซึ่งถ้าใครรู้สูตรอันนี้บอกแอลหน่อยนะคะ เพราะว่าแอลเนี่ยไม่รู้ อืม ต้นหอมเหรอ อืม ไม่ใส่พริกดีกว่ามั้งนะ พริกอยู่ตรงไหนละ <laughs> โอเค เราจะใส่นะคะ เฉพาะที่ อะไรไม่รู้มั่วๆ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็ mix นะคะ เออ มันจะกลายเป็นสีเขียว หลังจากนั้นก็เลือกน้ำค่ะ ว่าเป็นแป้งแบบไหน แป้งแบบไหน เออ น้ำสีนี้แล้วกันนะ ส่วนแป้งนี้เป็นสีขาว โอเค โอเคค่ะ เราช่วยกันห่อแบบไหนดีคะ เกี๊ยวซ่าต้องแบบนี้สินะ เอาเกี๊ยวไป อืม ต้ม ผัด ทอด เนื้ออุ่น ต้ม ทอด หรือนึ่งดีคะ เอาเป็นนี่แล้วกันนะ นี่ต้องใช้เวลาไหมคะเนี่ย เราให้น้ำระเหยไปไหมหรือว่าไง โอเค เป็นยังไงลองชิมสิคะ ไอทุกที แล้วก็บอกให้สู้ใหม่ โอเค คราวนี้ ติดอะไรมา เราใช้เนื้อนะคะ กับ อืม กับ กระเทียมไม่เอา เอ่อ เอาต้นหอมนะคะ อยู่ตรงไหนอะ ต้นหอม อันนี้มีไข่ด้วย มีซอส ทำไมกินไม่ได้อ่ะ หรือว่านี่ต้องใช้สูตรเกี๊ยวทำเกี๊ยวซ่าจริงๆ ถ้าใครรู้ก็ บอกแอลหน่อยนะคะ สูตรทำเกี๊ยวซ่าเนี่ยแอลไม่รู้เลย ฮะ โอเค อยู่ตรงนี้ มีเนื้อนะคะ แต่ที่แอลต้องใส่นี่ด้วย โอเค ลองลองดูค่ะ เป็นแป้งสีเขียวนะคะ กับน้ำสีแดง โอเค มันจะได้เป็นหยินหยาง โอเคค่ะ เราจะใช้การห่อแบบเดิมนะคะ ใช้การทอดแล้วนะ เรามา แหม ก็ไม่ได้อีก เออ อีกรอบนึงนะ อีกรอบนึงนะ นี่เป็นรอบสุดท้ายนะคะ ต้องขอบอกก็ครั้งนี้ไม่มีตัวช่วยเหมือนคราวก่อนนะคะ ไม่มีสูตร ต้องขอบอกว่าลุงแกคงต้องไอทุกรอบ ตัวช่วยคราวก่อนนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีเจ้าของสูตรมาบอกหนูนี่ร้องไห้เลย โอเค เอาแค่นี้แล้วกันนะคะ อ้าวยังได้สีเขียวอีกอ่ะ <laughs> โอเค กลายเป็นสีขาวบริสุทธิ์กับน้ำขาวแล้วกันนะ โอเค ขาวแบบนี้ ขาวซะจนแทบไม่เห็นเลย โอเค เอาไปทอดเหมือนเดิมนะคะ เราถนัดวิธีการทอดค่ะ อืม ยังไงก็ปล่อยให้ลุงแกไอไปก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่นะคะ กับคลิปหน้าค่ะ ยังไงก็ตามค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะเออก่อนว่าจะไปอ่าตั้งแต่คลิป Bartender แล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ <laughs> ไม่ใช่ช่วงนี้หรอกทั้งหมดเล่นแต่เกมเว็บ <laughs> ก็ เออจะพูดอะไรละ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ทำให้ยอดวิวของช่องนี้ถึง หนึ่งพัน วิวก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆค่ะ กราบ <laughs> ตื้นตันใจอย่างยิ่งนะคะ ก็ยังไงก็ตามค่ะ เอลจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าจะโง่ก็ตาม <laughs> โอเคค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน ปิ้ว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 